แซ่บเนาะ เมียป้อนเนาะ
ถามตอบอั๋นบ้านนอกไปเที่ยวลาว ต้องตอบดีๆ เด้
เออ ตอบดีๆ เนาะ ต้องที่คำถาม
ห้ามมีบิดเบี้ยว <laughs> เบิ่งจากสีหน้า
สิพยายามเนาะ
เดี๋ยวสิถามเป็นข้อๆ เนาะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ต้อนรับเข้าสู่ช่องอั๋นบ้านนอกนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้หลังจากบ่ได้ถ่ายคลิปมื้อนึงเนาะพี่น้องเนาะ แต่เมื่อคืนก็ไลฟ์สดทักทาย FC ที่เข้ามาใหม่ หรือว่าท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามใหม่เนาะ ก็มาตอนนี้ยอดซับอั๋นบ้านนอกก็ครบ 10,000 คนแล้วเนาะ จะได้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจอั๋นบ้านนอก กดซับสไครบ์ให้เนาะ ครบ 10,000 คนเนาะ เฮาก็สิฉลองแบบกินข้าวเล็กๆ น้อยๆ ซื่อๆ เนาะ บ่มีหยังหลายแล้วพี่น้องเนาะ กินตามฐานะเนาะ จะได้กะ มื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดคลิปทักทายสบายดี FC ที่เข้ามาใหม่นำ แล้วก็ FC เก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเป็นหลังจากหมู่ไปเที่ยวลาวมาเนาะ ที่คือพี่น้องเห็นนั่นแหละ ไปเที่ยวลาวกับทีมงานยูทูบเบอร์ฝั่งลาวมาเนาะ เฮาก็สิมาหากินข้าวกินน้ำ กินข้าวเช้าก็สิบ่ายโมงแล้วเนาะ ว่าสิบ่าย 2 แล้วเนาะ ข้าวเช้าเฮา ก็เป็นวันหยุดเมียพอดีเนาะ วันหยุดสาวน้ำหวานพอดีเนาะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
นี่ เราจะพากันไปกินข้าวร้านนี่แหละ แถวโลตัสวารินเนาะ
ไป
ฉลอง 10,000 วิวเด้ในคลิปนี้
พาไปกินก๋วยจั๊บ
กับน้องรถทุกคน เดี๋ยว เห็นเลย
นี่ค่ะ
นี่น้องสาว เดี๋ยว มันเห็นสามคนก่อนนะ
ปิดประตูซะ
พอไปกะอาจจะมาเปิดคลิปในรถก่อนเนาะ
เออ ไปถ่ายเบื้องหลังเขาสวย ไป
ร้านงามวะ ไปพี่น้อง เข้าไปร้าน
ใกล้ๆ บ้านนี่ล่ะ
เข้าไปร้านเนาะ ไปกินข้าวกินน้ำนำกันเนาะ วันนี้เฮามากับรถสุคนนั่นเอง หรือว่าน้องสาว หรือน้องสาว สาวน้ำหวานเนาะ น้องแท้ๆ ไปพี่น้องวันนี้ อะไร ไปเลยรถไป โอ้ นี่เนาะ เฮามาละ กินข้าวใกล้ๆ บ้านนี่ละพี่น้องเนาะ มากินข้าวกันเนาะพี่น้อง ทางไหน ข้างในก็ได้ เราจะไปนั่งข้างในกันนะพี่น้องเนาะ ไม่มีที่นั่ง
นั่งนั่งก็ได้ปะเดี๋ยวค่อยปิดประตู
เออ ดึงเก้าอี้มาเพิ่มก็ได้ กินข้าวเนาะ ข้างบนปะ
ไม่น้องนั่งข้างล่างนั่นแหละ วันนี้คนเยอะมาก เอานั่งรถไฟก่อน
โอ้ย
ดูน้ำก่อน ว่าน้ำไหน
กินข้าว
มีคนละอันสั่งก่อนเลย
สั่งทีละ
เธอไม่กินใช่ไหมกินแล้ว
เออกินเขากินเด็กกินแต่กาแฟ
เอาก๋วยจั๊บหมูยอ
เขากินส้มตำมาแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวก็ได้เขามีก๋วยเตี๋ยว มีแต่ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
หาข้าวหาน้ำกินเนาะพี่น้องเที่ยงบ่ายบ่ายโมงแล้ว จนบ่ายเนาะ
เอาชาเขียวเย็นค่ะ
มันได้ยังของเขาเอา
ก๋วยจั๊บ
มันไม่กินกาแฟป่ะ
กาแฟก็อยากกินเธอก็สั่งกาแฟสิ ชาเขียวก็อยาก
เส้นใหญ่อนุบาลให้น้องหน่อย
เอา
ค่ะ
ผมเอา
เตี๋ยวมีอะไรบ้าง มี
สั่งข้าวสั่งน้ำ
ค่ะ
เล็กฟูนะคะ
ฟู
ความเผ็ดระดับไหนคะอนุบาลน้อยกลางมากค่ะ
จางค่ะ
ค่ะ
เรากินอะไร
เผ็ดระดับกลางเหมือนกันนะคะ
บะหมี่
ค่ะ
ผมไม่เอากาแฟเอาเอสเปรสโซ่ครับ
เอสเย็นหวานปกตินะคะ
ครับผม
โอเคค่ะมีชาเขียวเย็นสองนะคะแล้วก็เอสเย็นแล้วก็เส้นเล็กกลางกับบะหมี่เผ็ดกลางนะคะ
ครับผม
หมูกรอบหมดเดี๋ยวพี่ใส่เป็นเผ็ดขาวให้แทนนะคะ
โอ้นะซื้อกองให้จะบาทนะ
กำลังงงอยู่ว่าทำไมวันนี้คนเยอะ มึงมาไม่ทัน
วันนี้เข้ามา กินเขาวเนาะพี่น้องเนาะ
หนาคือแดงแท้
ฮะ
ไม่แดด
หน้าแดงไว้แดดเนาะ ตากแดดมากเนาะ
เบิ่งร้านเพิ่นค่ะพี่น้องนี่บ้องถ่ายรูปหลายเด้ เดี๋ยวให้ ขึ้นชั้นเทิง
ภาษายังมา
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บหมด
อ๋อเดี๋ยว
คันอยากนำจั่งสั่งทีหลัง
คลิปมันก็สิประมาณนี้นะพี่น้องก็สิบ่ได้
บ่ได้ไปไส
ไปใส่ไกลเนาะแต่ไป ออกแบบแถวบ้านเนาะก็เลยแบบคอนเทนต์ก็สิ น่าเบื่อได้จักหน่อยเนาะขอโทษขออภัยเนาะ มาแล้วเนาะ มันคือเป็นตาแซ่บ
มีแต่จับกับก๋วยเตี๋ยว เพิ่นจะบ่มีข้าว
เป็นตาแซ่บ
ถามแล้วหิวข้าวแล้วบ่มี
เป็นตาแซ่บแท้ ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟบ่นี่ ไปนั่งข้างในปะ ถือไปข้างในปะ
เก็บก่อน เออ ไปบอก
เออ ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรเก็บ เดินเข้าไปเลยนี่ ไป
เข้าไปก่อน เดี๋ยวเดินตามไป ปุ๊บเสร็จแล้ว
มา มา เข้าข้างในเนาะพี่น้องเนาะ นะ บรรยากาศร้านเพิ่นเนาะ เฮาสิไปนั่งข้างในกัน ตอนนี้เฮาได้เวลา เฮาย้ายเข้ามาข้างในเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเข้ามาห้องแอร์เนาะ อากาศอุบลราชธานีตอนนี้มันก็สิฮ้อนแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่าเฮาก็เลยย้ายเข้า เมื่อกี้เฮานั่งอยู่ข้างนอกเนาะ เฮาพากันย้ายเข้าข้างในก็สิมีกาแฟเนาะพี่น้อง กาแฟกับข้าวอาหารเนาะ อยู่แถวเสวนาวรินทร์เก่าเนาะพี่น้อง ไปกินอะไร ชาเขียวบ่ เนาะ ชาเขียวบ่นี่ ชิมชาเขียวเนาะพี่น้องเนาะ มา เอา ชาเขียวน้องรสบ่นี่ พ่อบ้านนอก เป็นตาแซ่บเลย ก๋วยเตี๋ยว เออ กินก๋วยเตี๋ยวเนาะ กินอาหารง่ายๆ เนาะ สำหรับหมื่นวิวเนาะ เฮาก็บ่มีหยังมากมายพี่น้องเนาะ เลี้ยง ได้เขาเลี้ยง เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว ฉลองหมื่นวิวเนาะ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว น้องเมียกับเมียเนาะพี่น้องเนาะ สาวรสสุคนกับน้องน้ำหวานเนาะ ฮะ แซ่บเนาะ เมียป้อนเนาะ อะไรนะ เตี๋ยวป่าอร่อยปะ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาชิมเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ซอยแยกไฟแดงตรงข้ามโลตัสวารินเนาะ ไปพี่น้อง ให้สาวหวานมันกินข้าวกินน้ำเนาะ กินโดดไหม กินคำใหญ่ๆ มันจั่งแซ่บ เพราะว่านี่ล่ะคลิปคอนเทนต์มันก็สิบ่มีหยังมากมาย มันก็สิเป็นการใช้ชีวิต การอยู่การกินเนาะ ก็สิคอนเทนต์ก็สิบ่ได้หยังมากมาย เมียก็เว้าบ่เก่งปานใด น้องรถสกุลก็เว้าบ่เก่งปานใดเนาะ แต่ว่าก็พากันเว้าได้อยู่เนาะ เว้าผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะ คลิปอาจจะบ่มีสีสันก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าก็มือใหม่หัดขับเนาะ ก็ค่อยพัฒนาไปเรื่อยนี่แหละ ถ้าพ่อแม่พี่น้องให้กำลังใจมันก็มีความพัฒนาขึ้นไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮา ผมก็สิพยายามสู้ต่อไปเนาะ ถ่ายคลิปให้มันออกมาดีแหน่ ให้มีสีสัน ให้มันเป็นตาเบิ่ง เว้าง่ายๆ ซะ ชีวิตแต่ละมื้อมันก็บ่ นี่ล่ะ ไปหากินข้าวกินน้ำเนาะ มื้อนี้ก็มีโอกาส สาวน้ำหวานเมียมันได้หยุดงานเนาะ ก็เลยได้มีโอกาสกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา ฉลอง 10,000 วิวเพิ่นว่าเนี่ย ส่ำนี้บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นว่าฉลองบ่เนาะ เพราะว่าเฮาก็กินตามฐานะนี่แหละเนาะ กินง่ายๆ เฮาก็สิบ่กินเกินโตปานใดเนาะ เฮาก็สิบ่ได้ฉลองแบบเอิ้นหมู่มา 20 คน 30 คน เฮาก็สิบ่ได้เอิ้นแนวนั้นเนาะ เฮาก็ฉลองแค่สองสามคนนี่แหละ สองสามเอื้อยน้องผัวเมียเฮานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ เพื่อพี่น้องว่าให้เม้นได้ตลอดเด้อพี่น้องเนาะ เม้นให้กำลังใจหรือว่าเม้นนี่บ่ฉลอง 10,000 วิวได้ส่ำนี่บ่ ก็เอาส่ำนี่ล่ะพี่น้องเนาะ เฮากินพอหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ายอดวิวเฮาก็ยังบ่หลายเนาะ เงินเดือนเฮาก็ยังได้บ่หลายเนาะ จากยูทูบก็ได้แต่ค่าน้ำปูน้ำปลาซื่อๆ เนาะ เพราะว่าเฮาก็ นี่ล่ะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องให้กำลังใจด้วยการเบิ่งโฆษณา คนละ 5 วิ 10 วิก็ยังดีเนาะ เพราะว่าเป็นการสนับสนุนช่องอั๋นบ้านนอกโดยตรงเนาะ ก็คือการเบิ่งโฆษณาคนละ 5 วิ 10 วินี่แหละ ก็คือเป็นรายได้ของอั๋นบ้านนอกเนาะ เบิ่งหลายคน คนละ 5 วิ 10 วิ ตื่มกัน มันก็ได้เป็นเงินก้อนใหญ่เนาะ นี่ล่ะชีวิตยูทูบเบอร์เนาะ ก็สิจักสิเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดอาชีพเสริมไปเรื่อยเนาะ งานประจำเฮาก็ต้องเฮ็ด แล้วก็แนวใดมันได้เงิน ผมก็อยากหาเฮ็ดหาทำเนาะ เพราะว่าให้มันลำบากตอนนี้เพื่อมันสบายข้างหน้าเนาะ กินกันไหม คำใหญ่ๆ สาวเนาะ ฮะ กินได้ ก็กินตำบักหุ่งมา อะไรนะ มื้อนี้พร้อมหน้าพร้อมตาเนาะ สองเอื้อยน้องกับผมเนาะ เพราะว่าผมหยุดเสาร์อาทิตย์อยู่แล้ว รถสุคนเพิ่นเรียน ม.อุบล เพิ่นก็หยุดเสาร์อาทิตย์เนาะ โรงเรียน สาว ม.อุบล กับสาว ม.อุบลเก่า อาจจะ 10 บ่ ไผอยากสนับสนุนค่าเทอมก็มาเลี้ยงซอยกันเด้อ รถสุคนเนาะ สาวรถสุคนเพิ่นยังโสดอยู่เนาะ เพิ่นว่าเนาะ รถสุคนนี่ยังโสดเนาะ มาเลี้ยงดูซอยกันเด้อ ส่งค่าเทอมซอยกันเด้อพี่น้องเนาะ ผู้บ่าวทางไหนเนาะ มาเลี้ยงผู้สาวเนาะ สาวเสื้อเหลืองๆ สาวรถสุคนเนาะ ฮะ ไปพี่น้อง เดี๋ยวกินข้าวจักคราวเนาะ เฮาสิไปเฮ็ดกิจกรรมอย่างอื่นต่อเนาะ บ่ฮู้ว่าเฮาสิไปไสกันเนาะ ขออนุญาตกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาก็ตัดภาพมาอยู่บ้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากพากันไป
ส่งน้อง
ไปส่งน้องเรียบร้อยเนาะ ฉลอง 10,000 ซับ กินแบบง่ายๆ เนาะ กินก๋วยเตี๋ยวนี่แหละพี่น้องเนาะ
ค่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวเนาะ เฮาก็มีห้าก็กินห้าเนาะ
กล้องเอียงอยู่นะ
บ่เป็นหยังซ่าง
บ่
มีห้ากินห้าเนาะ เฮาก็สิบ่กินเกินโตดอก มากมาย เฮากินส่ำเฮามีนี่ล่ะพี่น้องเนาะ ฉลองเล็กๆ น้อยๆ มันก็จั่งใดก็นี่ล่ะ หลังจากเฮาไปเที่ยวลาวกลับมาเนาะ ไปเมียนอนอยู่บ้านผู้เดียวจักคืน
สามอยู่บ่ สามสี่
สาม ห้า หก
แม่นบ่
ไปลาวก็สาม นอนอยู่ก็สาม หก อันหกเจ็ดมื้อเนาะ
บ่
เออ มันแป๊บเดียว มันหลงบ่ โดนเติบเนาะ หกเจ็ดมื้อเนาะ เมียนอน เมียบ่ได้ไปนำเนาะ เพราะว่าเมียเฮ็ดเวียกเนาะ
ไปอวยพัดลมมาแหน่ มันร้อนอยู่ เจ้าคือหัน
เดี๋ยวแป๊บนึง มันสิดังฟูเข้าคลิป
อ๋อ ฉลอง ก็คือเป็นคลิปแรกเนาะที่มาถ่ายหลังจาก
แม่น ถ่ายกับเมียเนาะ หลังจากกลับมาแต่เที่ยวเนาะ
แม่น
เมื่อยแฮงเนาะ เมื่อยแอแลเลย เมื่อยแอแล แต่ว่า
เพิ่นยังบ่ได้พักผ่อนเต็มที่อยู่ เบิ่งจากตา
แม่ตาผมนี่โกนเนาะ เอาสิเว้าสะลึมสะลือเนาะ เว้ายังบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวปานใดเนาะ คลิปนี้ผมก็สิถ่ายประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ เพราะว่าจักสิถ่ายหยังแต่ละมื้อเนาะ ตะเว็นเนาะ เพราะว่าเฮาก็ เว้าง่ายๆ เฮาก็บ่แม่นคนดังมากมายเนาะ เฮาก็เพิ่งเฮ็ดช่องใหม่ ก็มีแต่พี่น้องนี่แหละ ท่านผู้ชมเนาะ กับ FC ที่ว่าคอยให้กำลังใจเบิ่งคลิปอั๋นบ้านนอกนี่แหละ
ก็สิเป็นคลิปกินข้าวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ในบ้านเฮาปกตินะเนาะ วิถีแบบบ้านๆ จั่งซี้นะ
แม่น บ่ถามว่าเขาไปเที่ยวม่วนอยู่บ่
เดี๋ยวคลิปหน้าซะ เบิ่งจากลักษณะแล้วน่าจะบ่รอด
บ่ถามว่าเขาไป
เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาสิเป็นคลิปถามตอบอั๋นบ้านนอกไปเที่ยวลาว ต้องตอบดีๆ เด้
เออ ตอบดีๆ เนาะ ต้องที่คำถาม
ห้ามมีบิดเบี้ยว
เออ
เบิ่งจากสีหน้า
สิพยายามเนาะ
เดี๋ยวสิถามเป็นข้อๆ เนาะ
หาคำถามมาเลย
บ่ ก็ถามเพื่อพี่น้องแหละ ใช้จ่ายเท่าใด เพิ่นถาม เพิ่นก็อาจจะคำนวณเอาว่า เออ
เออ
ตั้งแต่เสียเงินอยู่ด่านเลย
ห้ามถาม
เดินทาง ถ้าเฮาบ่ได้มีรถเจ้าของล่ะ เฮาไปจั่งใดอิหยังใดก็
ห้ามถามว่ามีผู้สาวบ่ ห้ามถามเด้อ ห้ามถามเด้อ
อันนั้นอาจจะหนึ่งในคำถาม
เอ้า สิหาคำตอบจั่งใดเนาะ
มันต้องไลฟ์สดเด้ มันจั่งสิได้คุยกันน่ะ คอนเทนต์นี้น่ะ เนาะ
บ่
เออ พี่น้องเอาไลฟ์สดดีกว่า
ถามเรื่องนี้ก็สิตอบจั่งใดเนาะ ก็สิหมู่ฝั่งลาวมันตอบซอยหมดแล้วเนาะ ว่าอั๋นบ้านนอกไปเฮ็ดหยังมาแหน่เนาะ
เออ
อั๋นบ้านนอกอยู่ในกรอบหรือนอกกรอบเนาะ
ห้ามมีอุบอิบเด้ ต้องพูดเรื่องจริงเท่านั้น สิได้กินยาแก้แพ้นอน ให้เพิ่นนอนพักผ่อน
วันจันทร์อังคารอั๋นบ้านนอกก็เข้าสู่โหมดทำงานปกติเนาะ
มื้อ ที่จริงไปตั้งแต่มื้อก่อนแล้วกับมื้อเช้าเนาะ มื้อเช้าไปเฮ็ดหยังซั้น มื้อเช้าเพิ่นก็ตื่นแต่
มื้อเช้า ยามเช้าไปเฮ็ดเวียกอยู่ที่ทำงานเนาะ เพิ่นมีเวียก ก็เลยไปเฮ็ดโอทีเนาะ เอาสุดแนว เอาสุดแนวเนาะ อั๋นบ้านนอกก็ได้
วันศุกร์ก็ไป
วันศุกร์ วันเสาร์
ก็ไป ไปคราวเดียว วันเสาร์มีธุรกิจ
เวลามีโอกาสจั่ง มีโอกาสจั่งสิให้เมียพา สิพาเมียไปเที่ยวเนาะ แต่ว่า <coughs> เมียก็ยังบ่ได้ไปสุดปานใดเนาะ
เฮาก็อยากไปถ่ายรูป อัพ
<coughs>
ลงเฟซบุ๊กสวยๆ จั่งซี้นะ อันดับแรกเลยต้องหาเอฟเสื้อผ้าก่อนเด้
ต้องขอบคุณ คันเฮาสิไปเที่ยว ต้องขอบคุณพี่ไม่โกเนาะ กับบิ๊กใหญ่เนาะ ที่พา
ขอบคุณทุกคนค่ะ
พาเที่ยวเนาะ
ขอบคุณ
ที่พาเที่ยว แล้วก็มีโอกาสสิพาเมียไปท่าแตงเนาะ บิ๊กใหญ่ว่าบิ๊กใหญ่ได้ลูกอยู่ท่าแตงเนาะ เฮาก็สิลองไปปั๊มเบิ่งเนาะ มันสิติดบ่คือบิ๊กใหญ่ว่าบ่เนาะ เพราะว่าเฮาปล่อยมานี่มันก็ปีกว่าแล้วเด้ ยังบ่ได้เนาะ ก็แสดงว่าลูกยังบ่อยากมาเกิดนำเนาะ
เออ เฮาก็ใช้ชีวิตปกติไป เฮาบ่ได้ซีเรียสเนาะว่าจะต้องมียามใด มายามใดก็ยามนั้นล่ะ
นี่แหละ
แม่น
เสียงสิอ่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ตามันสิบ่สดชื่นปานใด เพราะว่าเฮาเมื่อยเนาะ
ไหม้เบิด
แล้วก็สิมีอีกคลิปหนึ่งเนาะ เดี๋ยวไป ถ้าต่อจากคลิปนี้ก็สิเป็นคลิปไอ้โรงทานเนาะ อั๋นบ้านนอกไปทำบุญกับทีมงานเนาะ สิลงให้ต่อจากคลิปนี้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
กลับมาจากลาวก็ทำบุญต่อ ไปลาวก็ทำบุญซอยเขาเนาะ
แม่น ทำบุญโรงทานเนาะ
ออกแฮงซอยเขา
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งโรงทานว่า โรงทานแบบบ้านนอกเนาะ มันสิแบบเป็นแบบใดเนาะ แจกของอิหยังประมาณใดเนาะ สิพาพี่น้องไปเบิ่งนี่ล่ะ คลิปต่อจากคลิปนี้แหละเนาะ ไปพี่น้อง จั่งพ้อกันคลิปหน้าเนาะ จั่งใดก็คลิปเฮาก็สิมีประมาณนี้ล่ะ เล็กๆน้อยๆเนาะ
จ้าฝากรับชมแหน่เด้อค่ะ
โอ้ มีสาระแหน่ บ่มีสาระแหน่ก็ขอให้พี่น้องรับชมโฆษณาซอยเด้อเนาะ
แม่นค่ะ อย่าถิ่มอย่าปะกันเด้อค่ะ จากผู้ FC ใหม่เนาะ มาจากช่องหลายๆช่องที่เพิ่นมาติดตามใหม่ ให้เฮาฮอด 10,000 ซับ
แม่น เฮาก็ทักทายนี่ล่ะ FC ใหม่เลยกับ
แม่น
FC เก่าที่ยังอยู่นำเฮาเนาะ แล้วก็
คลิปนี้ก็นี่แหละ ถือว่าเรามาทำแบบมาขอบคุณเนาะ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามเก่า ผู้ติดตามใหม่ ที่ว่าเฮาฮอด 10,000 ซับได้ก็ย้อนทุกคนเนาะ
ถ้าบ่มีทุกคนก็บ่มีมื้อนี้เนาะ เพราะว่า
ขอบคุณค่ะ
หมื่นคนก็คือหลายเด้เนาะ
หลายแล้ว
ไปพี่น้อง
บ่คิดว่าสิฮอดหมื่นง่ายเนาะ
ไปพี่น้อง จะพ้อกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย